เราจะสอนอย่างไรให้น้องหมาไม่หวงของนะครับ โดยธรรมชาติเนี่ยตอนน้องหมาที่ยังเด็กอยู่เขาจะยังไม่หวงของ เขาก็จะเล่นแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าเอามือเข้าไปใกล้เขาก็ไม่มีการแห่แฮมหรือกัดมือเราหรอก วิธีการฝึกให้เขาไม่หวงคือ ตอนที่เขาเล่นอยู่เราลูบหัวลูบตัวเขาได้แบบนี้ แต่อย่าไปแย่งนะ ถ้าไปแย่งของเล่นเขาอะเขาจะหวง อ่ะ อันนี้ก็อันแรกนะครับ ต่อมาคือฝึกขอของคืน การฝึกขอของคืนนะครับ เราฝึกโดยการจับที่ของของเขาแบบนี้ แล้วก็จับไว้นิ่งๆ แต่ยังไม่ต้องดึงหรือกระชากไปเลย แล้วเราพูดคำว่าปล่อย ปล่อยลบปล่อย ปล่อย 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 อ่ะ พอเขาปล่อยใช่ไหมครับ ชมเก่งมาก แล้วเราก็ให้ให้เขาคืนทันที การคืนทันทีแบบนี้เขาก็จะรู้ว่าเราเอาไปแค่แป๊บเดียว สักพักเราก็จะคืนเขา แต่ถ้าเราเอาไปเลยเขาไม่โอเคแน่นอน เขาก็จะหวงของได้ในอนาคต วิธีการเก็บของเล่นเนี่ย เราจะใช้ขนมเป็นการแลกเปลี่ยน ไปแลกอย่างนี้ครับ ฮัลโหล มา มาเร็ว อ่า ฮัลโหล อันนี้นะ ขอนะ อ่ะ ฮัลโหลเอาไป อย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เอาขนมแลกแบบนี้ แล้วของเล่นเราก็เก็บได้แล้วการทำแบบนี้ก็จะทำให้น้องหมารู้ว่า เออ ต่อให้ของเล่นเราไป เขาก็จะได้อะไรกลับคืนมา มันไม่มีการแบบแย่งไป เพราะการที่เราแย่งของเขาบ่อยๆ หรือเขาไปข้ามอะไรมาบ่อยๆ แล้วเราวิ่งไปแย่งเขา ทำแบบนั้นบ่อยๆ จะทำให้น้องหมาหวงของได้